ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร คือเมื่อกี้ฝนตกหนักก็เลยเฮ้ย เลยชวนท่านรองวิษณุมาดูศูนย์ควบคุมหน่อย เพราะเราจะได้เห็นว่าเงินภาษีเราทำงานอะไรบ้างนะอธิบายจอเรดาร์กทมนี่มีจอเรดาร์ที่ตรวจฝนสองจอสองสองเรดาร์นะที่หนองจอกที่อะไรนะ
เอ่อหนองจอกกับหนองเอ่อหนองแขมฮะ
หนองแขมกับหนองจอกก็สองนี้ตอนนี้บอกอะไรอยู่เรื่องเอาขั้นแรกก่อนเรดาร์ที่สำคัญเพราะว่าจะบอกปริมาณน้ำฝน
แล้วก็
ก็จะรู้ว่าตรงไหนฝนตกอย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาตกที่ไหนนะครับ
อ่าที่ผ่านมานะครับจะเป็นแถวแถวพื้นที่ชั้นในแนวริมแม่น้ำนะครับจะเป็นแถวแถวอ่าเขตวัฒนานะครับผมประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับแล้วแถวสถานีสูบน้ำคลองสาทรเขตสาทรนะครับผม ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ
โอเคไอ้ตัวถ้าบ้านใครน้ำท่วมส่งข้อมูลมาเลยเดี๋ยวได้บอกท่านผอ.ลงไปแก้ไขให้นี่นาทีทองนะ
เอ้ย
ในฝั่งของปริมาณฝนซึ่งกทมมีเรดาร์สองตัว แต่ว่าเขาเข้าใจว่าดีกว่าของกรมอุตุไหมกรมอุตุนี่ยังภาพรวมนะของเราละเอียดกว่าแต่ก็ได้เรียนถามท่านผอ.ว่าสุดแล้วมันสำคัญคือต้องพยากรณ์ได้ด้วย เพราะพยากรณ์มันจะบอกให้เราเตรียมตัวรับมืออุปกรณ์ต่างๆแต่ว่าตอนนี้ความสามารถยังไม่ได้เรื่องพยากรณ์
ครับ
ก็ต้องเนี่ยเพิ่มศักยภาพเรื่องการพยากรณ์มากขึ้นต้องอ่าแล้วตอนนี้น้ำท่วมที่ไหนบ้าง มีข้อมูลไหมครับ
ตอนนี้มีแค่จุดเดียวครับที่จากระบบเป็นถนนรัชดาภิเษกครับ
ที่ไหนอ่ะ อ๋อส่วนราชการพิเศษท่วม
อืม
สี่จุดสี่ เซนตรงบริเวณไหนเนี่ย
ตรงช่วงแยกเทียนร่วมมิตรครับตรงนั้น
เทียร่วมมิตรแถวสตรีทนะครับ
ตรงหน้าเดอะสตรีทอะครับ
น่าจะสี่แล้วจะยุบไหมเนี่ยจะลงไหม
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นจุดต่ำแถวๆที่เราตั้งจุดวัดไว้ซึ่งเป็นจุดต่ำนะครับมันอาจจะมีถังบ้างนิดหน่อยครับประมาณ
อ๋อ
สามสี่เซน
คือคือตรงนี้นะครับคือที่จะลงคลองเวียสุดนะครับเรา มันมีบ่อดักน้ำเสียก่อนที่จะลงลงคลองนะครับ
อ๋อประมาณน้ำเสียครับ
เราก็ไปเสริมก็คือไปใส่ปั๊มเพิ่มเพื่อช่วยดึงไอ้ตรงที่ลูกที่ตรงเนี้ย
โอเค
เร่งระบายให้เร็วขึ้นนะครับเพราะเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้ไม่มีปั๊มเนี่ยปัญหาน้ำท่วมก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงกัน
ครับ
ครับแต่เราใช้ปั๊มเสริมเข้าไปเพื่อจะช่วยเร่งระบายนะครับ
อ่า โอเคเดี๋ยวลองดูภาพรวมหน่อยที่ของกรุงเทพเป็นยังไงบ้างอันนี้คือดูอันนี้คืออุโมงค์ระบายน้ำหลักอันนี้เป็นภาพการโฟลว์ของน้ำในอุโมงค์หลัก
อันนี้คือของจริงเลยใช่ไหมครับอาจารย์
คือ คืออุโมงค์เนี่ยลักษณะของน้ำเนี่ยคือสุดท้ายอุโมงค์มันเหมือนทางด่วนน้ำอ่ะที่ต้องพาน้ำเนี่ยไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาถูกไหมอุโมงค์มันจะอยู่ระดับแค่ลบยี่สิบใช่ไหม
ลบยี่สิบจุดสามสิบครับ
นะมันก็จะมีปล่องเนี่ยที่คอยรับน้ำนั้นอุโมงค์เนี่ยมันไม่สามารถรับน้ำได้ตลอดเหมือนคลองนะมันจะรับได้ตรงปล่องที่มันเป็นอาคารรับน้ำอ่ะใช่ไหมเรากลับแผนที่รวมหน่อยดิจ้ะ อันนี้ก็เป็นจุดอุโมงค์ต่างๆที่อยู่ใช่ไหม
ครับผม
อ่าอุโมงค์มีวัดช่องลมมีระบายน้ำพระโขนงมีบางซื่ออ่า
อันนี้คือสถานีอุโมงค์ที่ใหญ่นะครับ
ตัวหลักๆครับ
กับ
แล้วสมมติเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนน้ำท่วมสถานการณ์เป็นยังไงมันจะมีคนรายงานเข้ามาหรือไง
คือตรงนี้ที่ศูนย์เนี่ยเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่วัด
อ๋อเดี๋ยวดูเซ็นเซอร์ของแต่ละจุดดิอ่ะตรงนู้นดูตรงนู้นใช่ไหม แล้วตอนนี้ถ้าเกิดบอกว่าจะดูจุดน้ำท่วมในภาพรวมเห็นไหมว่าจุดน้ำท่วมอยู่ที่ไหน
น้ำท่วมตอนนี้ครับ
มันจะมีแบบดูช่างอากาศอุทิศอ่ะดูได้ไหม
อ๋ออันนี้
ตรงคลองเปรมอย่างเงี้ย
ไอตัวนั้นเรายังไม่มีเซ็นเซอร์
ยังไม่ดีใช่ไหมเออมันอาจจะต้องเพิ่มเซ็นเซอร์ให้เยอะขึ้นก็จะเห็นได้ว่ากทมก็มีศูนย์เนี่ยครับที่มีน้องๆประจำอยู่ตลอดนะ แล้วก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเข้าคนละกะเนี่ยครับแล้วพอกังวลอะไรมากสุดตอนนี้น้ำท่วมกังวลเรื่องอะไรมากสุด
ครับ เออ
ถ้าจะให้ปรับปรุงขั้นแรกต้องปรับปรุงเรื่องอะไร
คือตอนนี้นะครับเรามีจุดเสี่ยงเฝ้าระวังอย่างจุดเสี่ยงอย่างจากปีที่แล้วเนี่ยจากสิบสองนะตอนนี้ปีหกห้าเนี่ยเหลือเก้าแล้วก็
เหลือเก้า
เราได้งบประมาณที่จะทำต่อเนี่ยปีหกเนี่ยก็จุดเสี่ยงเหลือสองนะครับ
อ่า
แล้วจุดเฝ้าระวังจากปีที่แล้วห้าหกเหลือสี่แปดแล้วก็เรามีโครงการที่จะทำอยู่อีกสามสองโครงการ
โอเค
ก็จะลดลงไปอีกสิบแปดจุดนะครับ
จุดเสี่ยงต่างจากจุดเฝ้าระวังยังไง
เอ่อจุดเสี่ยงก็คือคือปริมาณฝนเนี่ยที่ตกเอ่อที่ต่ำกว่าอ่าที่ต่ำกว่าหกสิบมิลนะครับที่จะเกิดแบบที่ซ้ำซากนะฮะ
ครับ อ่าอ่า
อย่างนี้คือจุดเสี่ยงที่ว่ามันจะเกิดประจำส่วนจุดเฝ้าระวังก็คือปริมาณฝนที่เกินหกสิบมิลขึ้นไปนะครับก็ขีดขีดความสามารถของสำนักการระบายน้ำก็คือประมาณหกสิบมิล
ครับ
แต่ถ้าเกินมากกว่านั้นเนี่ยถ้าถ้าเกินร้อยมิลเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเยอะแต่ถ้าเกินแค่เจ็ดสิบมิลเนี่ยอาจจะใช้เวลาการระบายน้ำอ่าได้เวลาน้อยครับ
มันจุดเสี่ยงอันตรายกับจุดเฝ้าระวัง
ใช่ครับก็
พวกลอกท่อลอกคลองกันทั้งหมด
อ๋อลอกท่อเนี่ยครับก็คือทุกปีเนี่ยเราก็จะมีการลอกท่ออย่างปีที่แล้วนี่คลองเนี่ยนะครับงบปีหกห้าปีนี้เราได้แค่สองคลอง
อ้าวจริงดิ
จริงครับแล้วก็
จากพันหกจากกี่คลองเนี่ย
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบคลองที่เราสำรวจใหม่นะครับ
พันเก้าร้อยสิบคลอง
กับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบคลองนะ
ทำได้แค่สองคลอง
คือและปีหกห้าเนี่ยเราได้สองและได้งบเพิ่มเติมอีกหก
เอ๊ะอันนี้ตลกหรือเรื่องจริงเนี่ย
เรื่องจริงนะ
พันเก้าร้อยแปดสิบคลองลอกได้สองคลอง นะครับ
ได้งบได้งบเพิ่มสองคลอง
อ๋อ
แล้วก็ได้เพิ่มเติมสะสมใจเก่าที่ขอเพิ่มเนี่ยได้อยู่มาสิบคลอง
อ๋อแต่คลองก็เป็นหัวใจเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เพราะคลองมันคือคลองมันยาวกว่าอุโมงค์ระบายน้ำมันเยอะนะ
ใช่ครับประมาณสองพันเจ็ดร้อย
ยาวต้องสองพันเจ็ดร้อย
กิโลเมตรครับ
เออใช่ไหมอุโมงค์
ท่อนี่ประมาณ หกพันสี่ร้อย กิโลเมตรครับ
คือจะมีสองส่วนนะที่ของออกแม่ก็คือตัวท่อระบายน้ำมีหกพันสี่ร้อย
ครับ
ท่อคลองมีมาสองพันเจ็ดอุโมงค์แค่ยี่สิบกิโลนะ อุโมงค์ตอนนี้คืออุโมงค์มันเป็นทางด่วนอ่ะสั้นๆนั่นจริงแล้วอุโมงค์ก็ยัง ยังไม่เท่ากับคลองบวกกับท่อ
ครับ
ใช่ไหมผมว่าคลองบวกกับท่อสองพันกว่าคิวเซก อุโมงค์แค่สองร้อยคิวเซกมั้งตอนนี้
ครับ
ใช่ไหมอุโมงค์ที่รวมกันอยู่นะ ก็ดีครับก็ต้องพยายามแล้วไอ้ขุดลอกท่อเนี่ยมันได้กี่ท่อได้เท่าไหร่ตอนนี้เยอะไหม
ก็ตอนนี้ปีนี้ได้ประมาณของทั้งหมดนะฮะต้องรวมทั้งของเขตด้วยประมาณ สามพัน กิโล
สามพัน
ครับ
สามพันกิโล
ที่เราได้งบประมาณในการขุดนะครับ
โอเค
ส่วนงบประมาณของระบายน้ำก็ได้ประมาณ ยี่สิบห้าล้านบาท
โอเคครับ
ปีครับ
งั้นผมว่ามันก็ต้องมียังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอีกนะเอ๊ะแต่พอจะถามจริงว่าตอนนี้จากศูนย์นี้รู้ไหมว่าน้ำท่วมที่ไหนในกรุงเทพบ้าง
เอ่อรู้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับครับ
รู้ไหมทั้งหมดรู้เฉพาะตัวหลักๆที่มีเซ็นเซอร์อยู่แต่ในซอยในเซอร์นี่ไม่รู้
ครับ ครับ ซอยนี่ก็ต้องต้องประสานเจ้าสำนักงานเขตช่วยช่วยแจ้งมาครับ
เอ่อมันก็ยังมีจุดที่ยัง
ใช่ครับ
ไม่รู้อยู่ครับอ้าว เดี๋ยวต้องมาเยี่ยมบ่อยๆ
ครับ
แล้วก็ถ้าฝนตกก็จะมาที่นี่ก่อนนะ จะได้รู้ว่าจะไปดูที่ไหนต่อดีไหมครับ